ผมศักดาทุบตึก ตัวจริง เสียงจริง
ศักดาก็เป็นคนทุบตึก มีตึกที่ไหนก็เรียกได้นะครับ ไม่ว่าอยู่ไกลหรือใกล้แค่ไหน จะไปให้ไวตามใจทุกท่าน
เลือกสสเข้าสภาแล้วอย่าลืมเลือกศักดาไปทุบตึก <laughs> ไอ้เรื่องการทำงานไม่ท้อ ท้อตรงที่คนไปอ้างชื่อศักดาทุบตึกศักดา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  ทำอะไรก็ทำให้มันดีที่สุดทำให้เขาคิดว่าเราทำได้ถ้ารับปากใครคือต้องให้เสร็จศักดาพูดจริงทำจริงทำก็ทำให้จบ
อาคารสูงใหญ่ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย วันหนึ่งต้องล้มลงเพื่อเปิดทางให้อนาคตใหม่ ทุกเศษซากที่ร่วงหล่น บางคนอาจจะมองว่ามันจบสิ้น แต่สำหรับศักดาทุบตึก นี่คือจุดเริ่มต้นของมูลค่าที่ซ่อนอยู่ เปลี่ยนเศษอิฐเป็นสินทรัพย์ เปลี่ยนเส้นทางที่ดูเหมือนตัน ให้กลายเป็นโอกาสที่ไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้โหทำมาหลายอาชีพ ขับรถตู้ทำโรงงานขนมปังหัวลำโพงร้อนมากก็ลาออกมาเป็นเซลล์ขายถ่านไฟฉายเปิดร้านส้มตำอยู่ข้างนมบางแคจับถูจับไถมาเราช่วยเหลือเพื่อนฝูงว่าเอ๊ะทุบตึกเป็นยังไงเราลงโฆษณากับหมู่บ้านให้เขา ลงพักเดียวเขาเขามีเงิน เราก็เราจะมานั่งขายหมู่บ้านทำไมเป็นเซลล์ขายบ้าน แล้วก็เรามาลองทุบตึกดู ลองทุบตึกดูก็ติดใจ มันเป็นงานที่คล้ายๆว่ามันได้ท่องเที่ยวไปด้วย ไปทุกจังหวัดไม่รู้ว่าตรงไหนเราจะไปจะได้ไปตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ย การทุบตึกอะแต่ละตึกมันไม่เหมือนกัน มันจะยากง่ายแบบไหน ตึกที่เราก่อนเราจะไปทุบเนี่ยเราต้องรู้ว่าข้างบ้านเนี่ยมันมีรอยร้าวก่อนหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเราจะไปรับเลย ต้องดูข้างเคียงด้วย ต้นไม้เราจะให้ต้นไม้มันล้มไปยังไงก็เหมือนทุบตึก เหมือนกันจะให้ตึกมันเอ็นไปทางไหนล้มไปทางไหนก็เหมือนกันการที่เราตัดต้นไม้แล้วก็ดู บุคลากรคือลูกน้องเป็นที่สำคัญใจถึงพึ่งได้คือกล้าขึ้นสูงคือคนเป็นโรคหัวใจขึ้นตึกไม่ได้ ต้องขึ้นไปสูงๆแล้วมองลงมาสามารถเดินตามคานเนี่ยได้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่กลัว คือว่าผมลงป้ายมันตาต่อตาฟันต่อฟันมันเห็นเด่นและผมก็จะใช้ภาษาที่แบบบ้านๆง่ายๆอ่านแบบเป็นบ้านๆตลกตลกเลือกสสเข้าสภาแล้วอย่าลืมเลือกศักดาไปทุบตึก <laughs> เลือกศักดาไปทุบตึกขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลือกศักดาไปทุบตึกขอให้บุญหล่นทับอะไรอย่างเงี้ยประมาณอยู่อย่างเงี้ย ศักดาทุบตึกทำอะไรบ้างก็คือเราทุบตึกเคลียร์พื้นที่ออกให้เขารื้อของไป แล้วก็ขุดฐานรากตอม่อปรับพื้นที่ให้เรียบร้อย ก็ส่งงานเขาแค่นั้นเองของที่เหลือผมก็ เอาไปขาย เป็นเหล็กก็เอาไปขายกิโล เป็นอิฐหักก็เอาไปถมที่แล้วก็ได้ไม้ไปแล้วก็มีโรงไม้เก่า อยู่ที่อำเภอบางบานจังหวัดอยุธยา แล้วก็เอาไม้ไปรีไซเคิลใหม่ทำประตูหน้าต่างเป็นของเก่า ตอนนี้ผมมาตรวจสอบงานรื้อทั้งหมดนะครับหลายหลายโรงงานหลายอาคารครับ หรือเพื่อเขาจะปรับปรุงใหม่ฮะ ก็ต้องเข้ามาตรวจตาลูกน้องเป็นประจำครับ อาจจะมา2 วัน 3 วันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องมาดูครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ใช้เครื่องจักรเยอะ ทั้งรถแมคโครทั้งเครนทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนงานก็เยอะ การป้องกันก็ต้องแบบ มิดชิดครับไม่ให้มีการหล่นอะไรมาข้างนอกนะฮะมันต้องปิดกั้นแบบ แน่นหนา ต้องเป็นกระบะครับคืออาชีพผมมันต้องใช้กระบะเพราะว่าหนึ่งเราไปเจอ กระถางต้นไม้ที่เจ้าของบ้านไม่เอาเราก็ยกขึ้น ไปเจอสายไฟหลอดไฟอะไรที่สำคัญที่ลูกค้าเขาไม่เอาหรือไม่เอาหรือเราต้องการขึ้นหลังรถเราก็ได้เลยครับ ถ้าช้าแล้ว มีคนเอาไปก่อน <laughs> ผมรู้สึกมันไปได้คล่องตัวรู้สึกมันบึกบึนดีฮะใช้มาตลอดครับตั้งแต่รุ่นมังกรทอง รุ่น เขียวหัวเป็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าอย่างนี้นะฮะคนขายรถผมตัวนี้เข้าศูนย์รถนะฮะที่กิโล8รามอินทราจนนี้เขาจนหัวขาวแล้ว เจอกันประจำ <laughs> ชื่อมันเท่ด้วยมันเหมือนกับว่า ถ้าเป็นกระบะต้องอีซูซุประมาณนี้นะครับ งานนี้นะฮะมีอยู่ประมาณ10โรง เป็นโรงตลาดยุคแรกๆส่วนที่พี่จะรื้อเนี่ยก็คือรื้อโครงหลังคาออก แล้วก็ทุบเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยขุดฐานรากตอม่อส่งงานเขา ให้เห็นแต่หน้าดินเครื่องไม้เครื่องมือก็มีเครนใครเครนใหญ่ๆสูงๆยก แล้วก็มีแมคโครเจาะคอนกรีต คนงานอยู่ประมาณเกือบ50-60 คน
พี่ศักดาเข้ามาทำอะไรบ้างครับ
ก็มาตรวจสอบว่าลูกน้องขาดเหลืออะไรบ้างอยู่ในกฎระเบียบของตลาดเขาไหมที่เขาตั้งให้เราว่า อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเข้ามาตรวจลูกน้องด้วย
งานนี้มีความยากยังไงบ้างไหมครับ
โอ้งานนี้สะดวกครับเพราะว่ามันไม่ใช่ตึกสูง แต่ก็ระวังแต่ว่าด้านข้างมีรถเข้าออก อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าแม่ค้าก็ขนผักขนอะไรต่ออะไรเนี่ย ระวังเราถึงได้กั้นรอบชิดให้แน่นหนาถาวรไม่ให้คนภายนอกเข้ามาแบบ
งานนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ผมขอเวลาก็2 เดือน2 เดือนถ้าไม่เสร็จปรับวันละ10,000
เสร็จไหมครับ
เสร็จ ตอนนี้ผมก็จัดงานพอผมได้งานตัวนี้จบปุ๊บเนี่ย ก็ให้ลูกน้องหัวหน้างานดูแลแทน ตัวผมเองก็ต้องไปละ ไปตรงนู้นตรงนี้เขาโทรมา ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้โดยที่ตัวเองไม่รู้ ว่าจะไปที่ไหนแต่ละวัน เขาโทรไปใต้ก็ไปใต้โทรไปอีสานก็ไปอีสานไปทุกที่
ส่วนตรงนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตรงนี้เรากำลัง เลาะเหล็กแล้วก็ ขัดแยกให้มันเป็นสัดส่วนของมันตัวเหล็กที่เราจะสามารถที่จะไปแปลงเป็นมูลค่าได้เราก็ แยกเพื่อที่จะนำเข้าบริษัทถ้าตัวไหนที่ว่าเราไม่สามารถที่จะไป ทำให้มันทรัพย์สินมันเพิ่มขึ้นเราก็ตัดเป็นเศษอันนี้คือเราเคลียร์ พื้นที่เสร็จก็จะเอาหลังคาลง เอาหลังคาลงเสร็จก็ ย้ายทรัพย์สินออกก็เอาไปโคเข้า
ไอ้เรื่องการทำงานไม่ท้อ ท้อตรงที่คนไปอ้างชื่อศักดาทุบตึกศักดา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 เขากดเข้าไปว่าเออจะเป็นศักดามันเยอะเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ที่จริงเขาอาจจะเอาชื่อผมไปใช้ก็ได้เพราะว่าคนเขารู้จักผมเยอะ บางครั้งบางคนก็ไปรื้อแล้วทำเสียหายมาเขาโทรมาหาผมผมก็บอกผมไม่ได้รื้อผมศักดาตัวจริงมันต้องนามสกุลนี้ <laughs> อะไรอย่างงี้ลองกดดูในเฟซดูครับศักดาทุบตึกพึบขึ้นเลย
รู้ได้ยังไงว่าเป็นศักดาตัวจริง
ก็กดเข้าไปใน SD ศักดาหรือดู มองไปต้นดูต้นไม้หรือมองดูตามถนนศักดาทุบตึกหรือมีป้ายศักดาทุบตึกเบอร์ 9223010นี่ตัวจริงครับ คือได้ไปดูงาน ทุกวันสนุก ถ้าอยู่บ้านเฉยๆอาจจะเครียด เพราะว่าทุกวันนี้มีลูกค้าคนนั้นโทรมาบ้างโดนอำบ้างโดนจริงบ้างตลกตลกไปเรื่อยอย่างเงี้ยก็สนุก ได้รู้จักคนเยอะเป้าหมายก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่า ลูกน้องทุกคนมันส่งลูกเรียนจบก็มีบางคนมันผ่อนตู้เย็นหมดก่อน <laughs> ผ่อนมอเตอร์ไซค์หมดก่อน เราคิดว่าเราดื้อในบ้านที่สุดนะ เราเป็นคนดื้อแล้วก็ คนบางคนก็ดูถูกเราไง เราก็เลยทำอะไรก็ทำให้มันดีที่สุดทำให้เขาคิดว่าเราทำได้ ถ้ารับปากใครคือต้องให้เสร็จศักดาพูดจริงทำจริงทำก็ทำให้จบ ไม่ทำให้ลูกค้า มาว่าเราได้เพราะว่าเบอร์โทรศักดาเนี่ยตั้งแต่รุ่น แล้วก็กระดูกไม้หิ้วสมัยกระเป๋าหิ้วนะ อยากจะทำอยากทุบตึกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสูงที่สุดในประเทศไทยยังไม่มีอยู่เนี่ยอยากลองดู <laughs> ฝากว่าถ้าทุกคนจะทำอาชีพอะไรก็ช่าง ขอให้รักมัน ทำจริงพูดจริงทำจริงรับรองว่า จะมีงานตลอดไปครับ
ทุกความสำเร็จก็ต้องผ่านจุดเริ่มต้นที่ยากลำบากครับ จากเคยเป็นคนที่ไม่มีใคร แต่วันนี้เขาเปลี่ยนทุกอิฐที่พังลงมาให้กลายเป็นบันไดที่นำเขาไปข้างหน้า ไปสู่ความสำเร็จที่เขาสร้างขึ้นด้วยมือของเขาเอง